ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม ครับ มื้อนี้พ่อลือได้พาลูกชายกับแม่ครับ เข้าป่าครับผม แม่น้อยว่าเห็ดปวกว่าซั่น เมืองมันแม่นบ่เยอะ <laughs> เมืองครับ เห็ดออก แม่น้อยว่าเห็ดปวกครับ มันบ่แม่นเห็ดปวก เห็นบ่ครับ
แม่นเห็ดเบี้ย
<laughs> แม่น้อยหาหน่อไม้ครับ ลูกชายผมอยู่หม่องใดน้อเนี่ยเนาะ พาลูกชายออกป่าครับผม เปลี่ยนบรรยากาศครับ แม่น้อยหาหน่อไม้อย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวต้องเอาเสียมมาครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงหมากกะโลงครับผม กองแกงกองแกงอยู่พุ่นครับ เฮ้ย โอ้โห พี่ครับ ดีใจครับ ได้ออกป่าครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยพุ่น <laughs> พุ่น บ่มีช่องเข้าไปหาเลยครับ ไม่มีช่องเข้าไปดูนะครับ เออ บ่เห็นว่าลูกชายครับ มึงครับ แม่น้อยหน่าครับ แซ่บคัก วันนี้น่าจะได้อยู่ทั้งวันนะครับผม วันนี้ <laughs> ถือว่าเอาออกมาเลี้ยงเลยครับมื้อนี้ครับ สบายครับ ประหยัดอาหารไปอีกหนึ่งมื้อครับผม ป่ารกทึบ ไหนเนาะ ลูกชายเนาะ จ้าเอ้ยจ้า ดูนะครับ ดูไผ่ครับ จ้าเอ้ย ดูนะครับ แม่กำลังพาออกมานะครับ จ้าเอ้ย เฮ้ย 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 เห็นแล้ว ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว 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 อึ๊บ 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 จะไปทางไหน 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 จะไปทางไหนครับ โอ้ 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 คุณ นี่ เอาดู กินหน่อไผ่นะครับ แม่น้อยหน่าครับ เออ ออกป่าก็ดีอย่างนี้นะครับผม ได้ธรรมชาติครับ ได้กินหลายๆ อย่างครับผม นี่ก็ถือว่านานๆ นะครับ ออกทีนึงนะครับผม พาลูกไปไหน เอา เอา ไปไหนครับ ไปไหน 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 มาเร็ว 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 <laughs> แล่นตำตอใหม่แล้ว เอา เอา พาเดินออกมาไม่ต้องผูกคอนะครับ พาออกมา ไม่ใช่ของเล่นนะลูก ตอไม้นี่ <laughs> เห็นนี่ยังเป็นของเล่นเบิดครับผม ภาษาเด็กครับ ตามภาษาเด็กน้อยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ วิถีชีวิตในป่านะครับ ของช้างเด็กนะครับ ถือว่าเป็นช้างบ้านครับผม เพราะว่ามันจะไม่เหมือนช้างป่านะครับผม เพราะว่าช้างบ้านจะไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับ การเรียนรู้จะน้อยนะครับ ไม่เหมือนช้างป่านะครับผม การดำรงชีพในป่านี่ ช้างป่านี่จะเก่งนะครับ แต่ช้างบ้านนี่ โอ้ย นี่นะครับ ถ้าไม่เรียนรู้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าช้างบ้านทุกวันนี้มันเลี้ยงคนละอย่างนะครับผม ช้างบ้านนี่กินอาหารมีแต่ดีๆ ครับผม อาจจะสมุนไพรน้อยครับ ทุกเชือกนะครับผม สมุนไพรจะน้อยนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับผม นานๆ จะได้เข้าป่าทีหนึ่งครับ ไม่ว่าแต่เป็นเชือกไหนนะครับ ถ้าช้างเลี้ยงนะครับผม ถ้าช้างอยู่ในโครงการอยู่ในสวนอย่างนี้นะ โอ้ ไม่ค่อยได้เข้าครับ แต่วันนี้มีโอกาสครับ <laughs> ให้สะดุดตอ สะดุดตอ น่าจะอยู่ทั้งวันครับ อ้าว โซ่ตึงครับ <laughs> ไปไหน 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 ฮะ ไปไหน <laughs> แม่มาไม่ได้ก็ไม่กล้ามาครับผม แม่มาไม่ได้ มาไม่ได้ก็ไม่ได้มา ใช่ไหม โอ้ กินดินอย่างเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อลือก็จะพาไปลงน้ำครับ อาบน้ำ อ่างที่พลอยเคยอาบครับผม เป็นสระน้ำใหญ่นะครับผม เดี๋ยววัวก็เดินผ่านตรงนี้นะครับ วัวจะเดินผ่านไปช่องนี้นะครับ ขึ้นไปเลี้ยงนู้นแหละครับ แถววงเวียนพระครูประกำนะครับผม ใครเคยดูเคยติดตามก็จะรู้ว่า <laughs> พระครูประกำอยู่ตรงไหนนะครับผม พ่อแม่แม่ที่ติดตามทางช่องของแม่น้อยหน่าแฟมิลี่แล้ว น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่แล้วก็จะรู้นะครับผมว่าตรงที่พ่อลือมาผูก เป็นตรงไหนตรงไหน พอจะนึกภาพออกครับ นี่น่าจะได้เลี้ยงอีกหลายวันครับ ดูนะครับ ดูไผ่ครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับ ช้างยังไม่ถึงนะครับ พ่อลือต้องขยับมาอีกนะครับผม ทำอะไรครับ น้องตัวหน่อย เรียนรู้ประสบการณ์ในป่า ว่าทำยังไงนะ ต้องโซ่ยาวๆ ครับ เดี๋ยวพ่อลือเข้าไป เดี๋ยวพ่อลือสิมาเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับ ให้ยาวขึ้นครับผม จะได้ถึงพวกต้นไผ่ดีๆ ครับ เอาเลย สูงๆ พุ้น เฮ้ย ดูนะครับ ก็ดีตรงที่เราออกมาข้างนอกนี่แหละครับผม ได้กินอาหารดีๆ สิออกไปไสล่ะพุ้น ได้ยินแต่เสียงหมากกระมงครับ ปงลง ปงลงพุ้น ไปแล้ว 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 หมากกระมงเพิ่น ปองแนง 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 เอ๊ะ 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 เฮ้ย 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 มาเด้อ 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 มาพี้ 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 แม่พาออกไปไสนอก หมุนปลาไปแล้ว ปึ๊บ ตึงนะครับ โซ่ตึงไปไม่ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เด็กหน่อย เด็กหน่อย <laughs> เดี๋ยวพ่อลือกับแม่หน่อยก็จะมาแอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ว่าไม่ใช่ว่าเอามาปล่อยเลยนะครับผม พ่อลือก็ต้องมาเฝ้าดูแลครับ เห็นบ่ เห็นแม่กินไผ่บ่ลูก หึ โอ้ จะเข้าไปหากินหน่อไม้บ่ <laughs> เข้าไปหากินหน่อไม้ หึ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ นี่ ได้กินนะครับ ถือว่าเป็นต้นสมุนไพรเลยแหละครับ ดูแม่น้อยหน่ากินนะครับผม เดี๋ยวพ่อลือจะไปพิสูจน์เบิ่งว่าเป็นต้นเอียง เป็นต้นอะไรนะครับผม ต้องพิสูจน์ดูว่าเป็นต้นอะไรที่แม่น้อยหน่าเขากินนะครับผม ต้นเอียงก่อน พ่อลือบ่ฮู้คือกันเด้อ เด้อ โอ้ ต้นพวกนี้กินได้นะครับ ถ้ามีลูกจะกินได้ ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรนะครับผม สำหรับแม่ช้างนะครับ ช้างที่มีลูกอ่อนอย่างนี้ก็เขาคงรู้นะครับ บำรุงอะไรนะครับผม นี่ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ พ่อลือก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นต้นที่เขากินได้ครับ เป็นสมุนไพรครับ เขาถึงกินนะครับ เอา แม่กินลูกก็ต้องกินนะครับผม แม่กินลูกก็ต้องกิน ต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับ โอ้ ยื้อ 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 ดูนะครับ ดูสูงสูงครับ สูงสูง สูงสูง มุมสูงสูง <laughs> นู่นครับ ปลายไผ่นะครับ นู่น ผม กินได้กินถึงนะครับ <laughs> โอ้ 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 ยกขาเหยียบ เฮ้ย ยกขาเหยียบกดลงครับ ลูกก็จะได้กินด้วยทีนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พ่อลือก็ขอขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ทุกๆ กำลังใจนะครับ ทุกๆ คะแนนครับที่มอบให้นะครับ ครอบครัวแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ก็อย่าลืมครับให้กำลังใจครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปของทางช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ